สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับ นี่ครับ ต่อได้ด้วยครับเล่นคนได้ด้วยครับนี่ เสียงเล็กจี๊ดจ๊าดครับนี่ กุกเดียวครับนี่ นี่ให้ที่ได้ดูได้ชมครับสายไฟพุ่มไม้ได้หมดครับ นี่ครับ นี่ไม่ต้องกลัวครับ คัดแล้วคัดอีกครับ นี่ครับคัดอย่างดีครับ นี่ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ นี่ คัดแล้วคัดอีกเช็คแล้วเช็คอีกครับกลัวจะ ซื้อไปเล่นไม่ดีครับนี่ครับนี่ ครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ เล็กหองหองครับนี่ นี่ครับ นี่ เฉลยไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ เฉลยประมาณ60ตัวได้ครับนี่ครับนี่ ครับไม่ได้โม้ครับเรื่องจริงครับ นี่ เอาว่าเหมาะวางกระมงกระเมาะกระแมะกับอะไรกระทงกระเทินได้หมดครับนี่สายไฟก็ไวครับพุ่มไม้ก็ไวครับ นี่ครับนี่ นี่ นี่ อ่ะ อ่ะเร็ว อ่ะ แหลมบ้าครับฉายาคือไอ้เจ้าบ้าครับ อ่ะบ้า บ้าอ่ะบ้าเอา อ่ะ นี่ อ่ะอ่ะ เจ้าบ้าครับสนใจอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับเดี๋ยวจัดส่งครับ นี่ครับ ตัวไหนตัวนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนตัวครับนี่ครับนี่ครับ โกงกินไม่รวยครับคุณโอนผมส่งคุณไม่โอนผมก็ไม่ส่งนะครับ ดูเจ้าบ้าครับเร็วเจ้าบ้า เอา ดิ เอาเร็ว เร็ว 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 อยู่น้ำครับอยู่น้ำคอแห้งครับคอแห้ง เดินลมให้ฟังแล้วครับนี่เจ้าแลมบ้าครับฉายาครับเจ้าบ้าครับบ้ามหาการครับนี่ สนใจโทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่งครับนี่ครับ มีเปลี่ยนมีขัดมีนุ่นครับในตัวเดียวกันครับตัวนี้ครับเจ้าแลมบ้าครับนี่